วันนี้ครับวันนี้ช่วยในโบนะครับก็กลับมาดูเกมแทบสักเกมต่อเดี๋ยวผมแชร์ไปนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราได้มาสร้างตัวละครมังกรน้ำแข็ง นะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าโอ้โหเป็นตัวละครที่หลายคนก็ขอมาเยอะเช่นเดียวกันนะครับนะผมก็เลยต้องจัดให้น้องๆหลายๆคนหน่อยนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าโอ้โหนะครับ โอ้ตัวสีนี้นะครับเข้ากับด่านน้ำแข็งจริงๆเลยนะครับนะดูดินะครับมันคือมังกรน้ำแข็งที่หลายคนก็อยากเห็นอยากดูนะครับกูจะพูดอะไรซ้ำเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามังกรน้ำแข็งที่ผมสร้างมามันจะโหดและเก่งขนาดไหนแต่อันดับแรกไปดูกันก่อนนะครับว่าผมสร้างยังไงนะฮะ อ่ะเอาละครับนี่ก็คือตัวละคร Dragon Ice ของผมหรือว่ามังกรน้ำแข็งของผมนะครับที่ผมสร้างเอาไว้นะฮะเออซึ่งก็บอกเลยว่านะครับผมตกแต่งให้มันดูเป็นพวกจักรพรรดิมังกรน้ำแข็งนะครับดูดินะครับนะดูดินะครับนะมีอันนี้สะพายด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็มีเกาะแบบว่าโอ้โหเป็นแบบพวกสายรบเหมือนพวกเอ่อ dragon ไฟเหมือนกันเลยนะครับนะเหมือนมังกรไฟเหมือนกันเลยนะฮะเออซึ่งเอ่อทั้งสองขั้วนี้เป็นอริกันนะครับนะระหว่างน้ำแข็งกับไฟนะครับนะเอออ่ะมาดูที่การแต่งตัวนะครับการแต่งตัวของผมเนี่ยก็จะมีเอ่อเอ่อปากของจระเข้นะครับแล้วก็เหงาเขาเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรหงวกเฮ้ยอะไรวะเขาของพวก devil นะครับก็จะเหมือนพวกเออมังกรไฟแหละครับนะนอกนั้นก็จะคล้ายๆดังเอ่อ dragon ไฟหมดเลยนะฮะแต่ที่เติมมาก็คือจะมีเออแขนเกาะตรงนี้แล้วก็เออตรงข้อมือด้วยนะครับนะแล้วก็เออด้านหลังนะครับที่เป็นดูเหมือนแบบพวกเหมือนจักรพรรดิน้ำแข็งนะครับนะ dragon น้ำแข็งนะฮะอ่าแล้วส่วนต่อมานะครับด้านพลังอาวุธของเรานะครับน้องๆก็อาจจะงงเอ้ยทำไมพี่ไม่ติดปีกนะครับนะเออพี่จะติดอยู่แล้วนะครับแต่ก็แค่อยากเปิดตัวมาแบบให้มันไม่มีปีกนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่าเออมันไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวปิดก่อนนะครับนะให้มันอยู่นิ่งๆก่อนนะฮะเออเออความสามารถเอาที่ความสามารถก่อนนะครับความสามารถเนี่ยเออผมจะเอาเป็นโกดนะครับมีโกดอยู่ในนั้นแล้วก็พุ่งแบบเอ่อแอริสนะครับแล้วก็นี่มีน้ำแข็งแบบเอ่อไอตัวตัวอะไรวะแบบโจรห้าร้อยนะครับนะเป็นแบบว่า barrier น้ำแข็งเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร area น้ำแข็งนะครับนะเออเป็นแบบว่าวงน้ำแข็งเออแล้วต่อมาก็จะเป็นไอตัว mod นะครับ mod นี้มาจากเอ่อโอดินนะครับซึ่งเป็นเออเขาเรียกว่าอะไร Frozen Fury ก็คือแบบว่าเออโกรธเป็นน้ำแข็งนะครับนะก็คือคุณจะเห็นแค่โกรธแบบธรรมดาใช่ไหมโกรธแบบธรรมดาก็คือจะปล่อยของเอาเยอะนู่นนี่นั่นได้ใช่ไหมแต่ก็คือไอ้โกรธแบบ Fury แบบ Frozen เนี่ยแบบว่าน้ำแข็งเนี่ยครับจะกลายเป็นแบบว่า เอ่อโกรธแบบ โกรธแบบมีน้ำแข็งอะนะครับนะเอออ่ะแล้วต่อมาส่วนอาวุธเนี่ยอาวุธของผมจะเอาเป็นของปอบผีฟ้าเหมือนกันแทบจะทุกตัวของพวกมังกรเลยนะครับแต่เอ่อการปล่อยออกมาจะเป็นพวกไอซ์นะครับนะก็คือเป็นน้ำแข็งออกมานะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นให้คุณดูเป็นขวัญตาก่อนนะครับก่อนที่จะไปเล่นแมตช์จริงนะครับนะดูนี่นะครับเล่นแมตช์ simulator ก่อนนี่เดี๋ยวโอ้โหนี่เป็นไงเราโอ้โหนี่แหละเขาเรียกว่ามังกรน้ำแข็งพวกเราจัดการมันพวกเรานี่เข้าไปแม่งเอ้ยโหดชิบหายนะครับนะ โอ้โหเละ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  <laughs> แม่งยิงออกมาเป็นน้ำแข็งเลยนะครับนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วถ้าสมมติมีคนถามผมนะครับว่าพี่ทำไมพี่ไม่เอาเอ่อพลังของไอใจแอนพ่นพ่นน้ำแข็งออกมามันเป็นเพราะว่าถ้าสมมติพี่เอาพ่นเนี่ยมันจะพ่นอย่างเดียวนะครับแต่มันจะไม่ปล่อยพลังมันจะไม่ปล่อยอาวุธของมันไม่ปล่อยพลังแบบน้ำแข็งของมันออกมาจากมือนะครับนะคอยดูนะเนี่ยมันจะไม่ค่อยค่อยสมดุลเท่าไหร่นะครับนี่นี่ดูนะดูนะเห็นไหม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 มันจะฆ่าศัตรูได้ช้ากว่าเห็นไหมดูดิดูดิเห็นไหมแล้วมันก็จะค่อยปล่อยเอ่อพลังความโกรธน้ำแบบน้ำแข็งนะครับมาออกมาแทนที่จะฆ่าได้เลยนะครับนะแต่ถ้าพี่เอาออกดูนะจะเป็นยังไงปุ๊บถ้าพี่เอาออกปุ๊บมาชนตึ๊ดๆๆเห็นไหมฆ่าได้เลยแป๊บเดียวเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสมดุลสมดุลแบบโหดๆนะครับนะมันจะมันจะเก่งกว่าเยอะนะครับนะถ้าพี่ไม่เอาพ่นน้ำแข็งแต่พี่ก็เสียดายอยู่นะเพราะว่ามังกรน้ำแข็งเสือกพ่นน้ำแข็งไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับมันก็ไม่เจ๋งเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อความโหดและความเก่งของมันนะครับนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เอาออกจะดีกว่าอ่ะแล้วต่อมานะครับนะทางกายภาพของเราเนี่ยก็จะเลือด เจ็ดพัน นะครับมังกรทุกตัวเลือด เจ็ดพัน หมดนะครับนะส่วนไซส์เนี่ยเอ่อจะใหญ่กว่ามังกรสายฟ้านะมังกรสายฟ้านี่ สองจุดห้า ใช่ไหมผมจำไม่ได้นะครับนะแต่ตัวนี้ครับ สองจุดแปด เลยทีเดียวส่วนมังกรไฟนะครับ สามจุดสอง ใหญ่สุดเลยก็ว่าได้นะครับนะแล้วต่อมาน้ำหนักนะครับน้ำหนัก ห้าสิบ movement ของมันเนี่ยการเคลื่อนที่ว่องไวของมันเอาผมเอาเป็นแค่ ยี่สิบ พอนะครับแล้วก็ เอ่อการโจมตีผมเอาแค่ห้าร้อยพอนะครับนะไม่ต้องเอาเวอร์วังเป็นล้านนะครับนะเพราะว่าเอาไปล้านหนึ่งมันก็เท่ากับตีเร็วประมาณสักพันหนึ่งมันก็เท่าๆกันแหละนะครับนะถ้าเอาความเป็นจริงนะผมสร้างบ่อยจนรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับนะส่วนการโจมตีนะครับนะ damage ของเราผมจะเอาสองร้อยนะครับเท่ากับ damage มังกรทุกตัวนะครับนะอ่ะเอาละครับจากนั้นเราก็จะถ่ายรูปพี่แกนะครับนะยิ้มหน่อยมังกรโอ้ก็ได้ยิ้มก็ได้เรียบร้อยนะครับนะโอเคเราได้มังกรละ อ่ะเอาละครับตอนนี้มังกรน้ำแข็งนะครับก็ได้ดูโดนช้างพวกช้างบุกนะครับช้างกันกล้วยช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าตายเลยไอ้สัตว์ไม่พูดมาก โอ้โหข้าแรง ฮ่าโหมังกรที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงกูพูดอีกแล้วนะครับนะคนดู <laughs> ช่วยเตือนสติผมทีอ่ะแข็งแข็ง <laughs> โคตรโหด โอ้โหผมว่าอาจจะเป็นมังกรที่โหดที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับนะ เอาเรื่องว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า unit พวกนี้เป็น unit ขั้นต่ำนะครับนะมันอาจจะไม่ได้เก่งก็ได้ถ้าเจอกับพวกเอ่อตัวละครที่ผมสร้าง อ่ะเอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับจอมโจรห้าร้อยหรือว่าโอ้โหเจ้าถิ่นที่อยู่ในเมืองไวกิ้งเมืองน้ำแข็งเหมือนกันนะครับซึ่งก็ตอนนี้มันจะมาล่ามังกรนะครับฮ่าซึ่งก็บอกเลยว่ามาดูกันจะเป็นยังไงโอ้โหฝูงกองทัพเออไวกิ้งพวกเราล่อมันฮ่าฮ่าเออนี่เอออย่าเพิ่ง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 ตายนะโอ้โหผมอยากเห็นพลังโอ้โหไม่ได้เห็นพลัง area ของเอออันนั้นเลยนะครับนะอุ้ยอุ้ยทำไมหมาตัวนี้มันเด้งออกมา <laughs> นะครับนะยังเอ้ยนี่ไงปาเรียของจอมโจรห้าร้อยนะครับนะเออไม่ได้ใช้เลยนะครับเพราะว่ามันยิงแรงเกินไปนะครับไออันนี้นะครับไอมังกรนะครับนะซึ่งผมก็ให้ทุกอย่างมันสมดุลเท่าๆกันนะนะครับมังกรเนี่ยนะครับนะตีสองร้อยทุกตัวนะครับนะซึ่งเอาเข้าจริงๆมันก็ไม่ได้เก่งมากนะแต่ก็คืออาวุธอะที่มันปล่อยออกมาเช่นอ่าไอมังกรไฟอะ damage มันสองร้อยใช่ไหมมันตีออกมาเนี่ยก็คือมันพ่นออกมาพ่นไฟออกมาคือแต่ละครั้งอ่ะมันโดนรัวแล้วมันโดนเยอะไงนะครับก็เหมือนไอตัวน้ำแข็งเหมือนกันน้ำแข็งก็โดนเยอะเหมือนกันนะครับนะดูดิหลายหม่องหลายจุดนะครับนะโดนไปดินะครับโดนชิ้นหนึ่งก็สองร้อยแล้วอะดูดิลดไปเท่าไหร่นะสิบชิ้นก็เท่าไหร่ละสองพันนะครับนะ <laughs> เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับโอดินนะครับซึ่งโอดินโอ้โหเอาลูกทองมาสองคนนะครับเป็นฝาแฝดมาแล้วโอ้โหโจนด้วย โอ้โหไม่เป็นไรนี่นี่ซึ่งบอกเลยครับโอดินนะครับมีพลัง fury นะครับ fury ก็คือโกรธแบบไอ้มังกรเลยนะครับนะซึ่งมังกรมันไปก๊อปพลังมาจากไอ้นี่แหละโอดินเรานะครับนะดูดูดูโอ้โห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 ทำไมมันเคลื่อนที่อย่างนี้นี่โดนหน่อยเป็นไงล่ะโอ้โหโดนแข็งโป๊ะนะครับนะตายแป๊บเดียวนะครับ เอาล่ะเราจะไปล่ามังกรน้ำแข็งกันซึ่งตัวนี้นะครับโอ้โหพระราชาได้มาล่ามังกรน้ำแข็งซึ่งมังกรน้ำแข็งบอกกูคงกลัวมึงแหละโอ้โหวิ่งเข้าบวกเลยครับตอนนี้โอ้โหมีหลอดได้เคนนะครับเป็นอารักขาด้วยของพระราชานะครับนะเออจากตอนแรกเป็นของลุงตู่นะครับตอนนี้ไม่เป็นแล้วโอ้โหเอาเว้ย โคตรมั่ว เออเอาละใช้กำแพงนี้กั้นเออเราจะไม่เป็นไร <laughs> ยิงให้เข้าสิไอ้มังกรโง่แม่งวิ่งชนกูอย่างนี้กูก็ตายนี่ เอาละผมว่ามันต้องเจอกับหูนายกบ้านเราแล้วแหละนะครับลุงตู่นะครับนะยิงเข้าไป โอ้โหเป็นไงวะรู้สึกยังไงบ้างนะครับไอ้มังกรนี่ไม่เป็นไรหรอกโอ้โหแม่ข้าแหลกโอ้โหเละเละพวกเรามันโหดเกินไปไอ้หมอนี่ ตอนนี้น่ากำลังจัดการลุงตู่อยู่นะครับนะเออประเด็นก็คือโอ้โหมันจะไม่ปล่อยให้เออเหลือช่องว่างระหว่างโอ้โหดูดูดูโอ้ยพ่น โอ้ยเอาละฟูรี่น้ำแข็งต่อนะครับนะเอาดิเอาดิมึงเจอกับบันดี้โอ้โหเละเละเละตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะเออเออเออ โอ้โหโอ้โห กูไม่เห็นหน้ากูไม่เห็นหน้าลุงตู่กูแล้วนะครับนะแม่งเต็มไปด้วยนะโอ้เราเข้ามาในเมืองเมืองมันเมืองหนาวนะครับนะโอ้โหนะครับมันค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับนะเพราะว่าตรงนี้เป็นภูมิอากาศของเอ่อของไอ้มังกรน้ำแข็งนะครับนะมันเลยโอ้โหได้เปรียบสุดๆนะครับนะซึ่งตอนนี้ก็ชนะแล้วนะครับนะ เออพี่ประยุทธ์กูนะครับตาย เอาครับต่อมาต้องมาเจอกับพญานาคซึ่งไม่ใช่พญานาคงงไหมล่ะมันคือตัวอะไรนั่นก็คือไอ้หนอนน้อยต่างหาก แมงปอนะครับแล้วโอ้โหปลาพ่นไฟใส่กูเหรอ มึงตายแน่พญานาค เออกูไม่ได้เข้ามาในถิ่นมันเลยเออตายแม่ง โอ้โห แม่งมันคือโรคอะไรวะเนี่ยโดนปล่อยทีแม่งเป็นโอ้โหเละตุ้มเปะ เอาละศึกแดงเดือดข้ามาเยือนที่นี่เมืองของเจ้าใช่ไหมเฮ้อไอ้มังกรน้ำแข็งเฮ้ยแม่งเหมือนกันเลยนะครับนะเฮ้อแต่ต่างกันที่ว่าโอ้โหไอ้ไฟมันดูโอ้โหดุดันนะฮะแล้วน้ำแข็งก็ดูเยือกเย็นนะครับเนาะทั้งสองคนมาเจอกันกลายเป็นซูเปอร์โนวาโอ้โหต่างคนต่างโกรธว่ะนะครับแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับนะเอาเว้ยศึกระหว่างสงครามนาโต้โอ้โหไม่โคตร epic โคตร epic โอ้โห โอ้โห นะครับทำไมมังกรไฟมันชนะทุกตัวเลยวะนะครับส่วนมากตัว original จะชนะตัวคนอื่นนะครับมังกรไฟเรานะฮะเออมังกรน้ำแข็งกูตายเลยนะฮะ เฮ้ย อ่ะลองเจอมังกรสายฟ้าดูนะครับจะเป็นยังไงมังกรสายฟ้าบอกแฮ่ถึงกูจะตัวเล็กสุดกูก็ปล่อยสายฟ้าได้วะแต่โอ้โหเอาเว้ยปล่อยมาแล้ว โอ้โหกูบอกเลยมึงตายมึงตายนะครับนะโอ้โห ดูเรือเท่านี้โอ้โหตอนนี้นะครับแม่งโกรธทั้งคู่นะครับส่วนมากมันจะตีเห็นไหมมันจะตีแบบว่าให้มันโกรธพร้อมๆกันนะไอ้พวกนี้นะครับเพราะว่ามัน skill มันเออเขาเรียกว่าความโหดมันอยู่เท่าๆกันนะครับมันจะโกรธคล้ายๆกันพร้อมๆกันดูดิดูดิโอ้โหเครื่องกูเครื่องกูเก่งๆเครื่องกูด้วยพวกมังกรมึงจะใส่ skill กันเยอะดิว่าโอ้โหเละเละโอ้โหดูสายฟ้าแม่งอย่างกับนารูโตะอย่างกับซาสึเกะเฮ้ยฝนตกไอสัตว์ฝนตกเก็บผ้าเก็บผ้าเก็บผ้า เออนั่นแหละนะกูเก็บผ้าไม่ทันผ้าเปียกผ้าเปียกหมดละ เอาละครับต่อมามังกรน้ำแข็งโอ้โหเราจะได้เห็นตัวมันที่มันโอ้โหอยู่ในเมืองสดใสบ้างนะครับมังกรน้ำแข็ง ถือว่าเท่มากเลยนะเนี่ยเออมันไม่ได้อยู่ถิ่นของตัวเองดูซิมันจะสู้ทีเล็กได้หรือเปล่าทีเล็กบอกโอ้โหทีเล็กโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเว้ยโอ้โหโดนโดนน้ำแข็งโอ้โหใครจะสู้มึงได้ดูดิแข็งโป๊ะนะครับนะหยุดศัตรูไว้แบบศัตรูให้ศัตรูดิ้งไว้นะครับนะแล้วมันก็ตีอยู่ฝ่ายเดียวโคตรได้เปรียบดูดิดูดิโอ้ ตายแม่ง เฮ้อเจ้ากลับมาอีกแล้วเหรอครั้งนั้นที่ข้าไปเยือนเจ้าก็แพ้ข้านี่คราวนี้เจ้ามาเยือนข้าอย่าหวังว่าจะชนะเลย โอ้โหปล่อยไฟนะครับปล่อยได้โดนน้อยกว่าชิบหายแล้วโอ้ยแข็งแข็งโดนไฟเดียวโอ้โหโดนไฟคือกันนะครับโอ้โหโคตร epic ฉากนี้โอ้โหฉากอลังการนาซาโอ้โห ใครชนะวะนะครับนะใครชนะ เลสชนะนะครับเลสอยู่ฝั่งไหนวะฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับใช่ไหม เฮ้ยฝั่งซ้ายนะครับมังกรน้ำแข็งชนะว่ะคราวนี้เอาว่ะมาต่ออีกทีหนึ่งนะครับรอบตัดสินมาแล้วโอ้แม่งชนะกูได้ไงว่ามันเยือนถิ่นกูเนี่ยเฮ้อเฮ้อเฮ้ก็เก่งสุดยอดมากปล่อยไปแล้วนะครับโอ้โหมันปล่อยได้ไกลกว่าไงประเด็นนะครับโอ้โหไอ้ไฟเนี่ยแบบว่าเออเออโดนก่อนโอ้โหเสียเปรียบสุดๆแข็งแล้วนะครับตอนนี้โอ้ยตายตายแล้วตายแล้วโดนไฟแล้วเว้ยผมบอกเลยว่าไฟนี่ ถ้า damage มันแรงบวกกับว่าถ้ามันโดนเนี่ยมันจะติดพิษเร็วมากนะครับเพราะว่าไฟมันจะลนนะครับโอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยถ้าขึ้น blue ชนะนะครับนะแสดงว่า ไฟชนะแต่ถ้าขึ้น red ก็ น้ำแข็งชนะเหรอน้ำแข็งชนะไฟนะครับเฮ้ย แม่ง ในที่สุดนะครับมันก็แพ้ตัวอื่นสักทีนะฮะ เอาละครับต่อมามหากาพย์บักคุดเรานะครับอุ้ยมาแล้วจ้าจ้า โอ้โหโดนโดนพี่มังกรน้ำแข็งเราจัดโอ้โห ปิวไปคนละที่กันเลยทีเดียวนะครับคุดผม เอาล่ะต่อมาเจอกับซุปเปอร์ชาวนามาแล้ว โอ้โหชนครับมังกรโอ้โหมันเร็วจังเลยไหวดิโอ้โหโดนแข็งแล้วนะครับนะเอาดิมันสามารถหยุดหยุดความเคลื่อนไหวของซุปเปอร์ชาวนาได้ดิโอ้โหเจอฟูรี่โอ้โหปีกหลุด ปีกหลุดนะครับนะแต่ก็ขึ้นบูชนะอีกแล้วแสดงว่าอาจจะเป็นเสมอก็เป็นไปได้นะครับนะหรืออาจจะบูชนะก่อนนะครับเพราะว่าไอ้นี่มันแข็งก่อนก่อนที่มันจะตายนะครับนะพอเป็นไปได้ไหมนะครับว่ามังกรน้ำแข็งชนะ ฮึน่าอย่างแกต้องเจอกับฉันฉันมาแล้วปอบผีฟ้าตาข้างหนึ่งใหญ่ตาข้างหนึ่งเล็กงงไหมล่ะเอาละ โอ้โห ยิงอย่างนี้ไม่มีทางชนะข้าได้หรอกเออต้องใช้ความสามารถของเจ้าโอ้โหโดนทุ่มไปดอกหนึ่งนะครับนะฮึบโอ้โหเอาเว้ยฟูรี่ใช้พลังฟูรี่แล้วโอ้โหโอ้โหน้ำแข็งแม่งโคตรใหญ่เลยว่ะนะครับนะโอ้ โอ้โหโกรธแล้วโกรธแล้วปล่อยคอมโบแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้โหทะลุพื้นนะครับนะเอาดิ ตายนะครับมันต้องโดนอย่างนี้ดินะครับไอ้ปอบผีฟ้ามึงเจอเป็นไงล่ะกันได้ไหมน่ะเต็มตัวมึงเลยนะครับนะ <laughs> น้ำแข็งแสดงว่ามันเข้านะครับมือนี่กันไม่ทันนะครับเพราะว่ามันโกรธแล้วนะครับมันปล่อยแบบรัวพันอันล้านอันเลยนะฮะ เอาละต่อมาลุงตู่บอกลุงตู่ขอแก้มือซึ่งตอนนี้ลุงตู่นะครับนะโอ้โหแม่งตาสีดำเยอะกว่าตาขาวกูโคตรงงเลยนะครับนะเอาละมา จัดการมัน ข่าวตะกี้แล้วฉันแพ้โอ้โหโกรธแล้วเว้ยปล่อยรัวจริงๆพวกเรายิงมันเร็วโอ้โหอย่าเอาได้ปล่อยน้ำแข็งรัวปล่อยน้ำแข็งรัวเอาดิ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 อ่าอ่าอ่าพวกเราเออมันใช้พลังฟูรี่แล้วช่วยเราช่วยด้วยกูวิ่งเลยจังหวะนี้กูถอยเลยกูยิงปืนกลขนาดไหนกูก็ต้องถอยเลยจังหวะนี้ยิงเข้าไปยิงเข้าไปเออมันไม่รอดหรอกเรียบร้อยนะครับชนะนะครับนะ เออตะกี้ไม่เกี่ยวกับผมบังคับเลยนะนะครับแล้ว ท่านนายกเราอยู่ไหนล่ะผู้นำสูงสุดเรานะครับนะตัวนี้หรือเปล่านะครับดูดิใช่เลยนะครับนะตาดำเยอะกว่าตาขาวใช่เลยพี่แกอยู่ในนี้นะครับนะโดนแข็งโดนเยือกแข็งอยู่นะครับนะโดนแช่แข็งอยู่ อ่ะเอาละครับต่อมาลองให้มันเจอกับซูเปอร์ฮีโร่อย่างเช่นแฟตนะครับซึ่งแฟตเนี่ยก็เคยโดนมังกรโอ้โหสายฟ้าฆ่าไปแล้วนะครับนะแต่ดูซิว่าฆ่ามังกรน้ำแข็งได้หรือเปล่า โอ้โหมังกรน้ำแข็งถือว่าอึดพอสมควรนะเลือด เจ็ดพัน เนี่ยดูซิว่าสู้ไหวหรือเปล่านะครับตอนนี้โดนน้ำแข็งนะครับนะผมไม่เห็นอะไรเลยนะครับถ้ามันสร้างพลังฟูรี่อยู่ข้างในนะครับนะตอนนี้อยู่ไหนแล้ววะเนี่ยนะครับนะเอ้ามันอยู่ไหนของมันแล้ววะนะครับเอ้าไปไหนล่ะ โอ้โหโดนแล้วโดนแล้วผมต้องดูจากมุมด้านบนนะครับเอ้าแฟตกูตายนะครับโดนโอ้โห โดนพลังเยือกเย็นนะครับจับตัวไว้นะครับนะมันเลยวิ่งไม่ได้ไงเออนะครับนะโอ้โหแต่ถ้าสมมติเป็นมังกรไฟนี่จะชนะได้นะครับนะแต่ถ้าเป็นน้ำแข็งกับสายฟ้าเนี่ยสู้ไม่ได้ เอาละต่อมาต้องมาเจอกับพี่โตโอ้โหโตจริงๆนะครับโดยเฉพาะหัวนะครับนะเอาละมาเออพี่โตบอกนี่โยนไฟฉันไปซะไฟแห่งการเต้นจำบะยังไงล่ะมันคือสปอร์ตไลท์ดีๆนี่เองนี่หลบได้โอ้ยนะครับนะแม่งกันอย่างนี้ได้ไงว่างงเลยนะครับเป็นแค่คนธรรมดาชอบเต้นจำบะเสือกมีพลังนะครับนะนี่โอ้โหงงไหมล่ะงงไหมล่ะนี่นี่โดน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 หมัดรัวหมัดรัวหมัดรัวเออมึงคิดว่ามึงจะรอดจากสงครามนี้เหรอเออนี่โอ้โหนะครับมันชอบโดนแช่แข็งครับเย็นนะ ชนะ พี่โตยังแพ้อะไรวะเนี่ย อ่ะงั้นมึงเจอดาร์กแฟตกูแล้วแหละดาร์กแฟตบอกฉันไม่ได้แล้วฉันจะปล่อยสายฟ้าใส่แก
โชคดีนะดาร์กแฟต เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อ่ะเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นมังกรนะครับโอ้โหซึ่งผมก็ตอนนี้ผมก็สร้างมาสามตัวแล้วนะแป๊บเดียวเนาะสร้างมาสามตัวแล้วนะครับนะเออมังกรไฟมังกรน้ำแข็งมังกรสายฟ้ามังกรไฟฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับนะก็เอออ่ะแล้วท่านผู้ชมนะครับอยากให้ผมเล่นมังกรประเภทแบบไหนอีกนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองสร้างให้ท่านผู้ชมดูนะครับแล้วก็ช่วยกันดันนะช่วยกันดันนะไม่ใช่คนนึงขอแล้วก็บอกว่าผมจะไม่ติดตามพี่ถ้าพี่ไม่สร้างตัวนี้โอ้โหคือแบบว่าทำลายจิตใจพี่มากเลยนะครับคำพูดอย่างนี้นะครับแสดงว่าคุณไม่ใช่แฟนคลับไอ้ข่อยตัวจริงนะครับนะคือแบบว่าคุณต้องช่วยกันดันสิมันถึงจะได้นะครับนะเออไม่ใช่พี่จะเล่นให้น้องแค่ตัวเดียวอะไรอย่างงี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องนะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้พอเล่นแหละบาย
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ